Amazon จากยักษ์ใหญ่ที่เกือบหลับแต่กลับมาได้ Amazon ทำได้ยังไง เดี๋ยววันนี้ ซี ทู จะมาเล่าให้ฟังครับ จุดเริ่มต้นของ Amazon ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เป็นร้านหนังสือออนไลน์ ผู้ก่อตั้งคือเจฟ เบโซส ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าเจฟ เบโซส เขาไม่ได้มีบริษัท Amazon ขึ้นมาเลย แต่เขาเริ่มต้นจากการเป็นพนักงานประจำเหมือนผมและก็คุณ ชื่อบริษัทคือ ดี อี Shaw and ซี โอ ซึ่งเป็นบริษัทกองทุนขนาดใหญ่ที่มีความมั่นคงสูง แน่นอนครับ เจฟ เบโซส มีตำแหน่งการงานที่ดี และมีอนาคตที่สดใส มีเงินเดือนที่ดี มีชีวิตที่มั่นคง แต่เจฟ เบโซส เชื่อมั่นในตัวเอง และเขามีสิ่งหนึ่ง คือเขามีไฟในตัวเอง เขามีพลังงานในตัวเอง เขาลาออกจากบริษัท ดี อี Shaw and ซี โอ แล้วมาตั้ง Amazon ด้วยคอมพิวเตอร์แค่หนึ่งเครื่อง โต๊ะทำงานแค่หนึ่งโต๊ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของ Amazon แต่นับตั้งแต่ Amazon ก่อตั้งบริษัทขึ้นมา Amazon ไม่ได้มีกำไรเลย Amazon ขาดทุนติดต่อกันมากกว่า หก ปี ก่อนที่จะมาทำกำไรได้ในไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันหนึ่ง ขนาดขาดทุนมากกว่า หก ปี แต่เจฟ เบโซส ก็ยังลงมือทำธุรกิจก่อตั้ง Amazon อย่างตั้งใจ นี่คือเจฟ เบโซส มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล คิดเขารู้ว่าธุรกิจของเขาจะไปได้ไกลและจะไปได้สวย และเขาทำยังไงล่ะ บริษัท Amazon เริ่มจากการเป็นร้านค้าออนไลน์ แล้วค่อยๆขยายไปสู่ตลาด E-commerce ขยายสินค้าบริการอื่นๆ แต่ใครๆก็บอกว่า Amazon จะพังไปในยุค ดอทคอม แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้ Amazon ยังยืนอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้คืออะไร หนึ่ง การระดมทุนที่ทันเวลาของ Amazon Amazon ระดมทุนในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ด้วยการขายหุ้นแปลงสภาพ ที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งจุดสองห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ สอง การได้เงินทุนเข้ามาก่อนที่ตลาดจะดิ่งลง ทำให้ Amazon สามารถที่จะสร้างฐานที่มั่นคงก่อนที่ตลาดจะดิ่งลงได้ สาม Amazon มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และเน้นผลลัพธ์ในระยะยาว ขณะที่ ดอทคอม อื่นๆ เน้นที่ผลลัพธ์แค่ระยะสั้น เอาใจนักลงทุน แต่เจฟ เบโซส กลับมองไปในระยะยาว เน้นไปที่ สาม แกนหลัก คือราคาที่ต่ำ การจัดส่งที่เร็ว ประสบการณ์ของลูกค้าที่ดีขึ้น จุดนี้นี่เองคือข้อดีของ Amazon และจุดเด่นของ Amazon ทำให้ Amazon สามารถผ่านวิกฤต ดอทคอม จนมาถึงทุกวันนี้ได้ สี่ การบริหารเงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพของ Amazon Amazon นำเงินที่ได้มาไปลงทุนอย่างหนักในพื้นฐานด้านโลจิสติกส์ คลังสินค้าและเทคโนโลยี ห้า รูปแบบที่สร้างกระแสเงินสดได้จริง หก การขยายสินค้าของ Amazon เริ่มต้นจากร้านค้าออนไลน์ แต่ในช่วงฟองสบู่แตก Amazon ได้ขยายสินค้าไปทุกๆประเภทตั้งแต่ A จนถึง Z และขยายได้อย่างรวดเร็ว เปรียบเสมือนห้างออนไลน์ที่มีทุกอย่างให้เลือกซื้อ นึกภาพตามนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่หลายๆบริษัท ดอท คอม ล้ม เหลือเพียง Amazon แค่บริษัทเดียว ดีมานด์หรือลูกค้าจะมาอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ Amazon ช่วงนั้นทำให้ Amazon บูมมากๆ แต่นี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆของ Amazon จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของ Amazon คือการก้าวกระโดดเข้าไปสู่ตลาด Data Center ที่ชื่อว่า AWS ซึ่งเป็นธุรกิจ Cloud Computing Data Center ที่เปิดให้เข้ามาเช่าพื้นที่แล้วจ่ายเป็น Subscription เป็นรายเดือน นี่คือส่วนที่ทำให้ Amazon ได้กำไรมากที่สุด กำไรมหาศาลจาก AWS คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของการดำเนินงานทั้งหมดของบริษัท Amazon และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไม Amazon ถึงกลายมาเป็นบริษัทระดับโลก และเติบโตอย่างต่อเนื่อง ถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อ หก ปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบัน Amazon ทำกำไร และมีอัตราการเติบโตไปที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คำนวณจากสูตรของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ เบนจามิน เกรแฮม และอัตรากำไรต่อหุ้นที่คาดว่าจะได้รับของนักลงทุนคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และกระแสเงินสดหมุนเวียนค่า เอฟ ซี เอฟ อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ และสุดท้ายเมื่อเราได้ค่าอัตราการเติบโต หก ปี และมูลค่า อี พี เอส ก็จะมาลงในสูตรเพื่อหามูลค่าที่แท้จริงของ Amazon ซึ่งคำนวณคร่าวๆ ผมคำนวณคร่าวๆนะ ได้อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อหุ้น นี่คือมูลค่าที่แท้จริงของ Amazon แบบคร่าวๆ ถ้าพื้นฐานของหุ้นยังเป็นเหมือนเดิม และผู้บริหารยังเหมือนเดิม มีเปอร์เซ็นต์ที่ Amazon จะก้าวไปถึง ห้าร้อยหกสิบห้า ยู เอส ต่อหุ้น และตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องหามูลค่าที่แท้จริงของหุ้นก่อนที่จะลงทุน มีการอ่านงบดุลก่อนลงทุน คุณจะได้เปรียบมากกว่าคนอื่น นี่คือเทคนิคง่ายๆที่นักลงทุนระดับมืออาชีพ ระดับสถาบันใหญ่ๆเขาใช้กัน เพราะมูลค่าที่แท้จริงมันจะไม่โกหกเรา และคุณล่ะครับคิดว่าหุ้น Amazon จะเป็นยังไง และจะมีการเติบโตเหมือนที่เราคาดเดากันไว้ไหม ถ้าใครชอบคลิปในแนวนี้ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าชอบคลิปแนวนี้ หรืออยากให้ผมช่วยหาอัตราการเติบโตมูลค่าเพิ่มของหุ้นในบริษัทไหนบ้าง ลองคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้ว อี พี หน้าเจอกันใหม่ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ช่อง Z2Invest ด้วยนะ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ รายการนี้เป็นการให้ข้อมูลเพื่อการศึกษาไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจ